ดูไล่ๆทีละถังดิลองดูถังหนึ่ง
นี่ solenoid สอง
ดูถังอันนี้ดูดูดู solenoid ดีกว่า
ใช่ครับ
อ๋อ auto ดู test ลอง
เนี่ยสลับสลับวาล์ว
โอเค test ได้แล้วเนาะ
ครับ อันเนี้ย
จะดูดูดูหน้าภาพรวมนี่หน่อยที่อัดวิดีโออยู่ ภาพรวมภาพรวมภาพรวมก่อนแล้วทีโอเค นี่ดูทั้งหมดเนาะ
ครับ
โอเคแล้วก็อะไรต่อ
แล้วก็อันนี้หน้าย่อย
หน้าเป็นอ่าหน้าย่อย
แต่ละห้องปลูก
โอเค
อันนี้ใช้งานอยู่
โอเค alarm ไม่มีแล้วเนาะ พี ซี สาม หนึ่งจุดแปด พี เอส ห้าจุดหกโอเค
เนี่ยหน้าใช้งาน
โอเคไม่เป็นไรเอาเอาเอาหน้าอื่นต่อเลย setting
อันนี้ calibrate
อันนี้ calibrate ไม่ต้องละอ่าเรารู้ละเนาะ
ครับ
โอเคอันนี้ก็นี่
อันนี้ก็อันนี้อันนี้หน้าตั้งค่า
โอเค
แล้วก็อันนี้หน้า history
หน้า historical data มันมีเลื่อนบรรทัดได้ไหมขยับไปทางด้านอันนี้ก็คือข้อมูลเนาะ
ครับ
ข้อมูลทั้งหมดของแปดถังทั้ง อี ซี พี เอส แล้วก็มีอุณหภูมิน้ำไหม
อุณหภูมิน้ำยังไม่ได้ใส่เดี๋ยวจะใส่อ๋อ
เออ น่าน่าจะมีอุณหภูมิสักหน่อยหนึ่งเนาะ
พอ ครับ
เออลองดูว่าถ้าเพิ่มได้ก็เพิ่มโอเคเอากลับไปดูหน้าหลัก Home โอเคสวยสวยงามโอเค
อันนี้ alarm
นี่ก็ manual เนาะสวิตช์ manual
manual แล้วก็มีมีทั้ง
โอเค
manual auto
โอเค ประมาณนี้